ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางคณะสงฆ์คณะกรรมการวัดพุทธจักรมงคลรัตนาราม ได้ทำการล้างสต็อกครับวันนี้ ล้างสต็อก ก็คือทำความสะอาดรอบบริเวณ สถานที่เก็บของแห่งนี้ตลอดแนว เพราะนั้นวันนี้ก็ มีคณะกรรมการคณะสงฆ์มารวมกันพร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้ ของออกมาได้เป็นจำนวนมากแล้วใครอยากมาช่วยก็เชิญนะวันนี้นะ มาได้ทั้งวันวันนี้เจริญพรญาติโยมสาธุ อ่าท่านอาจารย์ชัยยาก็อาจารย์พิบาลตอนนี้ก็กำลัง อ่าเก็บข่าวเก็บของทำความสะอาดเต็มที่วันนี้ อ่า เตรียมพร้อม
เนี่ยหมอดขึ้น
มาขึ้นแล้วนะโอ้โหนี่ อาดโอ้